สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเหมือนเดิมนะนะและในวันนี้ผมเรามารีวิวกองหน้าที่มีทั้งความแข็งแกร่งนะครับความเร็วก็มีนะและที่สำคัญนะครับการจบสกอร์ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วนะครับเขาคนนั้นก็คือโรเมลู Lukaku ในเวอร์ชัน Player of the Week นั่นเองนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เปิดได้ตัวนี้นะน่าจะมี feel แบบเดียวกับผมนะครับคือแบบแทบจะเขวี้ยงมือถือทิ้งเลยนะเว้ยคือแบบไม่ได้ต้องการตัวนี้นะครับนะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะหวังแบบเออโรนัลโดกันนะเออน่าจะหวังเหมือนผมนะแต่ว่าได้ตัวนี้มาแทนนะครับผมนะเออแบบ แหมอยากจะเขวี้ยงมือถือทิ้งนะครับเสียดายทองมากนะตอนตอนแรกที่ได้มานะครับนะเออไม่คิดจะเล่นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทำไงได้มันไม่มีตัวให้รีวิวแล้วก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องมา จับมาเล่นแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนที่เล่นแรกๆเนี่ยคือแบบไม่ถูกใจเลยนะครับนะผมมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงไม่ถูกใจนะครับตอนเล่นแรกๆนะแต่ว่าพอผมรู้วิธีการเล่นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าถูกใจมากๆสำหรับตัวนี้ก็คือแบบมันเปลี่ยนความคิดผมไปเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหโชคดีมากที่ได้ตัวนี้มานะครับผมนะก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาเล่นแล้วแบบเขาจะรู้สึกยังไงนะครับนะแต่ว่าผมเล่นแล้วแล้วแบบอื้อฮือมันรู้สึกแบบดีมากนะใครที่แบบได้ตัวนี้มานะครับแล้วแบบอยากจะเล่นให้ตัวนี้สนุกๆเนี่ยก็ดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูค่าพลังของเขากันก่อนก็แล้วกันสำหรับ Lukaku ในเวอร์ชันนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันจะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ สำหรับ Lukaku ในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ ยี่สิบเก้า ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าซ้ายนะส่วน play style นะครับน่าจะเป็น Fox in the Box นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันขึ้นว่า Poacher นะครับของผมนะมันแปลกๆมากเลยนะครับ ส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้นี่คืออัพไม่ได้แล้วนะครับเออในเรื่องของเกมรุกเนี่ยแปดสิบหก เลยนะครับก็ถือว่าดูดีเลยนะเออการเลี้ยงบอลของบอลก็ถือว่าโอเคครับเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสองนะส่งบอลสั้นครับหกสิบหกนะส่งบอลยาวเจ็ดสิบนะครับ จบสกอร์แปดสิบเจ็ดนะเออลูกโหม่งแปดสิบสองนะครับลูกโค้งเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วเนี่ยเอ่อความเร็วแปดสิบสี่นะครับสปีดต้นเนี่ยเจ็ดสิบหกเนาะ kick power แปดสิบเจ็ดนะครับและที่สำคัญเลยนั่นคือเรื่องของความแข็งแกร่งครับเก้าสิบสามนะถือว่าเป็นกองหน้าที่แบบความแข็งแกร่งเยอะมากๆนะแล้วก็ในเรื่องของความอึดนะเจ็ดสิบสี่นะครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้ได้ในระดับที่ดีกันเลยทีเดียวนะ ส่วนสกิลก็มีประมาณนี้นะครับนะมีสกิลโอมีสกิลยิงลูกโค้งด้วยเหรอ <laughs> มีสกิล one time shot นะครับมี one เออมี one touch pass เนาะมีสกิลไซก้อยด้วยนะ มีสกิลยิงจุดโทษได้ดีนะครับมีสกิล gamesmanship มีสกิลเออแย่งบอลกลับมีสกิลกัปตันด้วยแล้วก็มีสกิลนักสู้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่า แอบน้อยใจนิดนึงคือสกิลยิงคือมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ นะส่วนค่าพลังสูงสุดก็อยู่ที่เก้าสิบหกนะสำหรับ Lukaku ในเวอร์ชันนี้นะครับผม เราก็ได้เห็นค่าพลังกันไปแล้วนะครับนะซึ่งโดยรวมเนี่ยผมมองว่าก็ถือว่าดูดีเลยนะครับคือแบบมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้แย่อะไรจนขนาดนั้นน่ะคือแบบมันสามารถเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างนะครับว่า Lukaku ในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยกันแค่ไหนนะเผื่อใครมีเวอร์ชันก่อนๆอยู่นะครับ มาครับเรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Standard ก่อนเลยนะก็จะประมาณนี้ Play Style เหมือนกันทุกเวอร์ชันนะครับนะค่าพลังที่จะได้เปรียบนะก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลเนาะเออการส่งบอลสั้นบอลยาวนะครับการจบสกอร์ที่ดีขึ้นนะการโหม่งที่ดีขึ้นนะครับผมนะในเรื่องของเกมรับการเข้าปะทะความดุดัน เรื่องของ kick power นะครับเรื่องของความเร็วเรื่องของความแข็งแกร่งเนาะเรื่องของกระโดดแล้วก็ในเรื่องของความอึดนะครับเวอร์ชัน Player of the Week เนี่ยทำได้ดีกว่านะส่วนในเรื่องของ balance การทรงตัวนะครับผมนะในเรื่องของ speed ต้นเนาะในเรื่องของเอ่อเอ่อลูกตั้งเตะลูกโค้งหรือว่าในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเวอร์ชัน Standard เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเอ่อแพ็คเบลเยียมกันบ้างนะก็ประมาณนี้เลยสิ่งที่เวอร์ชันใหม่ได้เปรียบนะครับก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลเนาะเออการส่งบอลสั้นบอลยาวนะครับการจบสกอร์เนาะแล้วก็ในเรื่องของลูกโหม่งนะครับเกมรับนะความดุดันนะครับผมนะ kick power เรื่องของความเร็วนะ ก็ประมาณนี้แค่นี้เลยส่วนในเรื่องของกระโดดนะครับเรื่องของ balance การทรงตัวเรื่องของ speed ต้นเนาะเรื่องของการเข้าปะทะนะครับเรื่องของลูกโค้งลูกตั้งเตะแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกอะไรพวกนี้เนี่ย เออเวอร์ชันทางขวาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับผมนะอืมมาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันของเอ่ออินเตอร์มิลานกันบ้างครับ ก็ประมาณนี้นะใครมีเวอร์ชันนี้อยู่ก็จะประมาณนี้เลยสิ่งที่เวอร์ชันใหม่จะได้เปรียบเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมในการส่งบอลสั้นบอลยาวนะการจบสกอร์นะครับลูกโหม่งนะเกมรับนะความดุดันนะครับ kick power แล้วก็ในเรื่องของความเร็วนะครับนะที่เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะทำได้ดีกว่า ส่วนในเรื่องของกระโดดนะครับนะเรื่องของ balance การทรงตัวเรื่องของเอ่อ speed ต้นนะครับเรื่องของลูกตั้งเตะลูกโค้งแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเวอร์ชันทางขวาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับผมนะส่วนนอกนั้นเนี่ยก็เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังของ Lukaku นะครับ ก็ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับนะสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังเนาะสำหรับใครนะครับที่ใช้เวอร์ชัน Standard อยู่นะแล้วแบบอยากได้ตัวนี้มากๆเนี่ยผมก็แนะนำให้สุ่มหาเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนใครที่แบบเอ่อใช้เวอร์ชันเบลเยียมอยู่หรือว่าใช้เวอร์ชันของแพ็คอินเตอร์มิลานอยู่เนี่ยอันนี้ก็ ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าค่าพลังมันก็มันก็ไม่ได้แบบเอ่อแตกต่างแบบเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นน่ะเออนี่คือความคิดส่วนตัวของผมนะแต่ถ้าหากอยากจะสุ่มหาจริงๆเนี่ยหรือว่าอยากจะเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยก็สามารถสุ่มกันได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรเลยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าเล่นแล้วก็น่าใช้งานพอสมควรเลยนะครับผมนะอืมมาเรามาดูในเรื่องของความสามารถกันบ้างอันนี้ต้องอย่างที่ผมบอกเนาะในตอนต้นคลิปว่าตอนแรกที่ผมเล่นตัวนี้เนี่ยคือแบบไม่ถูกใจเลยนะครับนะคือผมรู้วิธีแล้วถ้าหากใครอยากจะเล่นตัวนี้ให้แบบ เล่นแบบสนุกแล้วแบบเล่นให้แบบเข้ามือเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใช้ทีมสไตล์เป็น Quick Counter นะอันนี้แนะนำเลยเออ คือผมได้ลองไปเล่นแบบ position game ดูละ เออตอนแรกเล่นเป็นแผนเออสี่สามสามนะเล่นแบบหน้าเดี่ยวเออตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่แบบ มันอาจจะเป็นหน้าเดี่ยวอ่ะเออมันก็เลยทำให้แบบเล่นยากหรือว่าเล่นแบบไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับเออผมก็เลยลองเปลี่ยนแผนมาใช้หน้าคู่ดู แล้วก็ใช้ play style เป็นเอ่อ position game เหมือนเดิมนะครับมันก็เล่นยากเหมือนเดิม คือแบบใช้เอ่อ play style แบบ position คือแบบมันไม่ได้หาช่องมันไม่ได้ทำอะไรเลย คือแบบมันยืนรอบอลเหมือนสไตล์ target man นะครับคือแบบมันยืนรอบอลแล้วแบบคอยแปะบอลให้เพื่อนอะไรแบบนี้คือแบบจะเอาไปยิงเองอะไรพวกนี้คือแบบมันทำได้ยากมากๆ ถ้าหากเอาไปเล่นแบบเอ่อ position game เนาะแต่ถ้าหากอยากจะเล่นแบบดีๆเลยผมแนะนำนะครับให้เล่นเป็น quick counter ก็คืออย่างที่บอกคือแบบ มันทำได้ดีมาก คือด้วยสไตล์แบบ quick counter มันจะเป็นสไตล์สวนกลับใช่ไหมแล้วแบบเวลาเราได้บอลอ่ะคือนักเตะทุกคนมันจะวิ่งขึ้นหน้าวิ่งหาช่องกันหมด มันก็เลยทำให้ Lukaku เนี่ยมันวิ่งหาช่องแล้วแบบมันทำได้ดีมาก แล้วก็มันจะได้ใช้ความเร็วของมันด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ใช้ความแข็งแกร่งของมันด้วยนะเออเวลาแบบโดนเบียดอะไรแบบนี้คือแบบเบียดได้แบบสบายๆอ่ะคือแบบไม่ล้มเลยนะครับ คือแบบไม่เซด้วยซ้ำนะ คือแบบอาจจะต้องลุมแบบสองคน แบบลุม Lukaku อะไรแบบนี้หรือว่าจะต้องใช้ตัวที่แบบมีความแข็งแกร่งเยอะกว่า หรือว่าเป็นตัวจังหวะแบบเข้าจังหวะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเออคือแบบมันจะถึงจะทำให้แบบ Lukaku ใส่จังหวะอะไรแบบนี้ได้เออแต่ก็นั่นแหละในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับก็ถือว่าแบบแข็งแกร่งมากๆคือแบบ วิ่งทะลุไปคือแบบโดนเบียดโดนอะไรแบบนี้คือแบบไม่เสียแล้วก็ไม่เสียหลักเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละครับใครอยากจะเล่นนะก็แนะนำให้เป็น Quick Counter ครับผมนะโอเคเรามาดูในเรื่องของเอ่อเกมรุกกันบ้างในเมื่อผมเปลี่ยนเป็น Quick Counter แล้วใช่ไหมเกมรุกดีขึ้นมากๆครับหลังจากที่แบบเล่นเป็น Position แล้วแบบมันไม่ได้หาช่องไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือแบบมันเหมือนแบบตัวแบบโง่ๆคอยแปะบอลให้เพื่อนอ่ะเออพอไปเล่น Quick Counter ปั๊บโอ้โหคือเกมรุกทำได้ดีมากครับหาช่องหาพื้นที่ในการเล่นอ่ะทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็อยู่ในระดับที่ดีด้วยนะคือแบบมันหาช่องวิ่งหาช่องอะไรนะคือแบบโอ้ทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องความเร็วครับผมความเร็วก็ถือว่า เอ่อเร็วใช้ได้นะคือแบบมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะแบบเอ่อแบบแทงทะลุช่องไปแล้วแบบวิ่งไปเอาบอลอ่ะคือแค่นั้นมันก็เพียงพอมากแล้วนะครับผมนะก็สามารถ เอ่อแทงทะลุช่องไปได้เลยมันก็จะวิ่งไปหาบอลของมันเองนะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรแต่ถ้าหากใครแบบอยากจะลองเลี้ยงเนาะคือคือไม่แนะนำเลยนะหากเอาตัวนี้ไปเลี้ยงบอลครับคือไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าค่าพลังของการเลี้ยงบอลของบอลอ่ะคือมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอะมันก็อยู่ในระดับที่ปกติคือแบบ มันอยู่ในระดับแบบเอ่อพอใช้งานได้ปกติทั่วไปคือแบบเอ่อล็อกหลบเอ่อแบบหันซ้ายหันขวาหลบอะไรแบบนี้คือมันทำได้นะครับและอีกอย่างคือตัวนี้มันไม่ได้มี skill เลี้ยง ด้วยนะเออมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะหากใครอยากจะเอาตัวนี้มันไปเลี้ยงบอลนะครับนะอืมมาดูในเรื่องของการยิงและก็การจบสกอร์กันบ้างโอ้โหการยิงอันนี้คือถูกใจ คือแบบแค่เปลี่ยน play style อะคือแบบโอ้โหถูกใจซะทุกอย่างเลยนะครับนะยิงดีมากโดยเฉพาะการยิงลูกโค้งเนาะยิงลูกโค้งคือแบบทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าการยิงลูกโค้งของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบยิงลูกโค้งเหมือนเออเมสซี่เนาะแบบ เล่นมุมเฉียงๆอะไรขนาดนั้นอะคือแบบอาจจะยิงตรงๆแล้วแบบผ่านโค้งก็ได้คือแบบมันทำได้ดีเลยนะครับทิศทางดีจังหวะก็ดีน้ำหนักก็ดีนะคือนั่นแหละ ถ้าหากเอาตัวนี้ไปยิงลูกโค้งคือมันจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือยิงลูกทั่วไปมันก็ดีแหละเออน้ำหนักก็ดีความแม่นยำก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะเสียอยู่อย่างเดียวนะคือเรื่องของความคมแล้วก็ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเอ่อไม่ไม่ได้ดีสุดๆอะแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ดีนะเว้ยเอออยู่ในระดับที่ดีนะครับก็สามารถจบสกอร์ได้ทั่วไปเออไม่ว่าจะ ยิงในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษก็ถือว่าจบจบได้อะครับเออจบได้ตัวนี้คือจบได้เลยคือแบบไหลบอลมาคือแบบโป้งปิดบัญชีได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะเสี่ยงอยู่นิดเดียวนะก็คือตัวนี้คือมันไม่ได้มีลูกเล่นนะครับเวลายิงอะมันไม่ได้มีลูกเล่นเหมือนเอ่อ dipping shot knuckle shot อะไรพวกนี้คือมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรพวกนั้นนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ เออน่าเบื่อน่าเบื่อไปนิดหน่อยคือแบบมันไม่ได้มีลูกเล่นอะเออมันก็อาจจะทำให้แบบน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของลูกโหม่งกันบ้างลูกโหม่งเนี่ยก็ถือว่าผมมองว่าก็โอเคนะคือแบบมันก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นถึงแม้ถึงแม้ว่าค่าพลังการโหม่งเขามันจะอยู่ที่แปดสิบสองเลยนะครับแต่ว่าพอเล่นจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็ปกติทั่วไปครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันก็ไม่ได้มี skill เอ่อโหม่งบอลดีนะหรือว่า skill heading นั่นเองนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าลูกโหม่งเขาเนี่ยมันก็เอ่อปกติทั่วไปนะก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวโรเมลู Lukaku ในเวอร์ชัน Player of the Week นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมก็มองว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะเออคือแบบเปลี่ยนทีม play style ปุ๊บคือมันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับก็แนะนำถ้าหากใครจะใครอยากจะเล่นตัวนี้นะก็แนะนำนะครับให้เล่นเป็น Quick Counter นะโอเคถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you again นะจ๊ะ Goodbye.